นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลหรือ Data Scientist
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุพิชาบุญศรีค่ะ ใน ESAN LMI Station ค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าเปลี่ยนชื่อจาก ESAN LMI Report เป็น ESAN LMI Station แล้วนะคะ ชื่อใหม่นะคะ แต่ว่าคุณภาพยังแน่นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพร้อมกับสาระดีๆนะคะ ที่ฝ่ายข้อมูลของเราสรรหาเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมาโดยตลอดค่ะ สำหรับตอนนี้มีชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Scientist อาชีพที่มาแรงที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีอัตราเงินเดือนค่อนข้างสูง งั้นเรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งงานนี้นะคะ แบบสรุปรวบยอดอย่างง่ายๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักก่อนนะคะว่า Data Science หรือวิทยาศาสตร์ข้อมูล คือศาสตร์ที่เกี่ยวกับการจัดการ จัดเก็บ รวบรวม ตรวจสอบ วิเคราะห์ วิจัย และนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่อนำไปสู่ความรู้ที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงค่ะ อย่างเช่น การปรับปรุงผลิตภัณฑ์ กระบวนการดำเนินงาน ประกอบการตัดสินใจทางธุรกิจ การวางแผนการตลาดนะคะ และทิศทางขององค์กรในอนาคต และนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หรือ Data Scientist นะคะ เป็นตำแหน่งงานที่ถูกตั้งขึ้นโดย ดี เจ Patil และ Jeff Hammerbacher นะคะ ในปี สองพันแปด โดยทั้งคู่เป็นผู้บุกเบิกการสร้างทีม Data Science ที่ LinkedIn และ Facebook ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ดี เจ Patil ได้รับแต่งตั้งให้เป็น Chief Data Scientist of the United States ซะด้วยนะคะ และอาชีพนี้นะคะก็เป็นที่กล่าวถึงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ทำให้เกิดการจ้างงานจากวงการธุรกิจสูง จนขาดแคลนบุคลากรทางด้านนี้อย่างมาก เป็นอาชีพที่เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ โดยที่ยังไม่มีการเรียนการสอนนะคะ ในมหาวิทยาลัยอย่างจริงจังเสียด้วยซ้ำนะคะ เริ่มที่ทักษะที่ต้องมีแน่ๆนั่นก็คือ อย่างแรกเลยนะคะ ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ สอง ความรู้ด้านคณิตศาสตร์และสถิติ สาม ความรู้เฉพาะสาขา และสุดท้ายนะคะ ความอยากรู้อยากเห็น และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ซึ่งการที่จะหาคนที่เป็น Data Scientist หรือคนเดียวที่เก่งทุกอย่างแบบเต็มตัวไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานเป็นทีม Data Science ที่ประกอบด้วยคนที่เก่งแต่ละด้านนะคะ มาอยู่ทีมเดียวกัน และต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาด้วยค่ะ แล้วถ้าอยากเป็น Data Scientist ก็ควรเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะดิจิทัลมีเดีย สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ คณะการจัดการ คณะบริหารธุรกิจ และคณะอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ จากนั้นนะคะน้องๆสามารถเลือกฝึกประสบการณ์ทางด้าน Data Science เพิ่มเติมได้เองค่ะ รวมทั้งการเรียนต่อระดับปริญญาโทสาขานี้ โดยตรงที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็ยิ่งได้เปรียบค่ะ เน้นนะคะว่าต้องเก่งคณิตศาสตร์และสถิติค่ะ นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลต้องเข้าใจสถิติลึกซึ้ง สำคัญกว่าใช้เครื่องมือหรือการพัฒนาโปรแกรม ต้องศึกษาวิชาคณิตศาสตร์หลายสาขา เพราะทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะ มีพื้นฐานจากวิชาคณิตศาสตร์ที่ดีค่ะ รู้จักตั้งคำถามกับตัวเลขที่พบเห็นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากให้คุณผู้ชมป้องกันตัวเองและคนที่เรารักนะคะ ด้วยการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ เมื่อออกไปในที่ชุมชน และไม่ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงกันนะคะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า จ้องทำร้ายเราอยู่ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ